สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาสอนวิธีการล้างมืออย่างถูกวิธีง่ายๆเจ็ดขั้นตอนนะคะ คือเราไม่ใช่ว่าล้างมือบ่อย หรือว่าใช้แอลกอฮอล์เจลที่มีปริมาณแอลกอฮอล์สูงเท่านั้นแล้วมันจะทำให้การทำความสะอาดมือได้เพียงพอนะคะ จริงๆแล้วอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้มือเราสะอาดได้จริงนั้นก็คือการล้างอย่างถูกวิธีค่ะ ซึ่งมีเจ็ดขั้นตอนด้วยกันง่ายมากๆนะคะ ซ้อมบ่อยๆนะคะ อยู่ที่บ้านนะคะ ซ้อมไปก่อนนะคะ แล้วเวลาเอาไปใช้จริงเนี่ยเราพอเราจำขึ้นใจแล้วเนี่ยนะคะ มันก็จะไม่ยากต่อไปทุกอย่างมันจะกลายเป็นอัตโนมัติทันทีนะคะอ่ะมาดูกันค่ะว่าเจ็ดขั้นตอนมีอะไรบ้างนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งเลยนะคะ ฝ่ามือค่ะ ถูกันธรรมดา สองนะคะ เอานิ้วสอดด้านหลังมือแบบนี้ค่ะ สองข้าง สามนะคะ กลับด้านมานะคะ เป็นนิ้วมือด้านหน้าแบบนี้สอดกันค่ะ ต่อไปสี่นะคะ เป็นข้อนิ้วมืออย่างนี้ค่ะ ข้อม้วนต้วนม้วนต้วนเข้าไปแบบนี้ ต่อไปห้าค่ะ นิ้วโป้ง หมุนหมุนหมุน หมุนหมุนหมุน ต่อไปหกค่ะ ปลายนิ้วมือ อันนี้สำคัญมากนะคะ ปลายเล็บอะค่ะ ขูดขึ้นมาเป็นแนวอย่างเงี้ยค่ะ ขึ้นลงแบบนี้ เนี่ย ขูด ขูด ขูดนะคะ และก็สุดท้ายข้อมือค่ะ ข้อมือเสร็จแล้วก็เอาไปผ่านน้ำ น้ำก๊อกที่ไหลมาเราผ่านโดยการผ่านจากปลายนิ้วมือไปหาข้อมือนะคะ แบบนี้ผ่านชืด ผ่านชืด ผ่านชืดแบบนี้ง่ายไหมคะ ง่ายมากๆเลยเนาะ แต่ว่าฝึกซ้อมบ่อยๆ แล้วก็ล้างมือเนี่ย ทั้งเจ็ดขั้นตอนรวมกันเนี่ย อย่างน้อยก็ให้ได้ประมาณสักอย่างน้อยเลย หนึ่งนาทีนะคะ ซึ่งมันก็พอดีแหละ พอเราล้างเนาะ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม ยังไม่ต้องเร็วขนาดนี้นะคะ พอจริงๆแล้วเนี่ย พยายามล้างให้มันใช้เวลากับมันนิดนึง เพราะว่ากว่าเชื้อโรคมันจะตาย กว่ามันจะไหล กว่ามันจะหลุดเนี่ย มันต้องใช้เวลานะคะ ขอให้ทุกคนมีมือที่สะอาดปราศจากเชื้อโรค แล้วก็ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ